ไม่รู้ดังมาจากไหนเกลี้ยงคำชะโนดแม่ค้าหวยงงเลขนี้ไม่มีขายแล้ว ลุ้นเลขยอดปากนาค วันนี้ที่เกาะคำชะโนดวังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาบ้านโนนเมืองหมู่สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนหกที่เกาะคำชะโนดมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภเสร็จแล้วเดินต่อไปที่ต้นมะเดื่อยักษ์ส่องหาเลขบางคนมองเห็นเนื้อของต้นมะเดื่อยักษ์คล้ายงูขดตัวซ่อนอยู่บางคนยังมองเห็นคล้ายตัวเลขสามแปด แปดสาม แปดแปดสุดแท้แต่สายตาของแต่ละคนส่วนบริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดวันนี้ก็ยังมีคนมาแก้บนบวงสรวงเปิดทรัพย์รับโชคส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์เห็นคล้ายเลขหนึ่งสามสามหนึ่งส่วนเลขยอดเงินบริจาคหกตู้จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทยอดเงินปากนาคประจำวันที่สิบห้าพฤษภาคม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ด บาทขณะที่แผงลอตเตอรี่พ่อค้าแม่ค้าบ่นตัวอื่นขายไม่ได้มีแต่คนถามหาเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งซึ่งไม่มีขายไม่ทราบเป็นเลขดังมาจากไหน อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ